ถ้าสมมุติว่าแก๊สออโต้นะคะ ใช้งานไปนานๆแล้วนะคะ มันบิดไม่ติด สามารถที่จะใช้ปืนยิงได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ นี่นะคะ แก๊สออโต้จะใช้ง่ายฝ่านะคะ สามารถที่จะ เปิดที่ถังแล้วก็บิดนะคะ ที่หัวสีดำนะคะป๊อกแป๊กตรงนี้นะคะ ก็ติดแล้วไม่ต้องใช้ปืนนะคะ ตัวนี้สามารถปรับเร่งปรับเบาได้เหมือนกัน ถ้ามันติดยากนะคะ แนะนำเลย นี่นะคะ แก๊สออโต้ใช้งานเป็นนานๆนะคะ ถ้ามีกรณีแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ สามารถใช้ปืนจุดต่อได้เลยนะคะ อันนี้เราใช้งานมานานแล้วเนาะ5 ปีฝ่าแล้วนะคะ